ปึ๊บฮะก็สวัสดีทุกคนกันนะผมจะมาล่าค่าหัวโดยผลแม็กมากันนะผมนะก่อนที่ผลแม็กมาเนี่ยจะเป็นอัปเดตที่สิบห้ากันนะครับผม นะ ฮะก็ผลแม็กมาเนี่ยก็เป็นผลที่ถือว่าแรงพอตัวเลยนะครับผมนะเพราะพวก skill พวกเนี้ย skill ปูปูปู ทุกคนสังเกตสีแดงๆว่าตรงอยู่ตรงสีแดงๆเห็นปะมันจะติดพิษด้วยทุกคนคล้ายๆปืนพิษเลยที่ skill X เนี่ย พออยู่ในหมอกก็จะติดพิษไปเรื่อยๆเห็นปะ มันก็ถือว่าคล้ายๆปืนพิษเลยนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรที่มัน stun นานๆเนี่ยแล้วอยู่ในเนี่ยบอกเลยตายไวแน่นอนนะครับผมนะอย่างเช่นหมัดซุปปึ๊บ stun แบบนี้ เห็นปะปะก็จะเสียเลือดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นผลที่แรงเลยนะครับผม นะฮะ และ skill C เนี่ยมันก็สามารถลากมอนไปด้วยนะครับผมเห็นปะมันลากคนไปตรงนี้รอมันระเบิดแล้วก็ปุ๊บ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 ไปก็ได้ครับผมนะแต่จาก skill C พอ skill C เนี่ยพอโดนปุ๊บจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย skill X ก็เหมือนกันนะครับผมนะอ่าฮะ อืมเป็นผลที่แรงจริงๆนี่ขนาดยังไม่ตื่นนะทุกคนถ้าเกิดอัปเดตสิบห้าแล้วเป็นตื่นเนี่ยทุกคนคิดดูนะมันจะโหดแค่ไหนอ่ะนี่ขนาดยังไม่ตื่นมันยังแรงขนาดนี้อ่ะคิดดู พอถ้าเกิดอัปเดตเนี่ยกลายเป็นผลโนหนึ่งเลยมั้ง <laughs> อ่า เนี่ยก็เป็นผลที่ god อยู่เลยนะครับผมนะ มาทุกคนก็เดี๋ยวไปดูการล่าเลยนะครับผมนะล่าค่าหัวแม็กมาครับผมไปก็ไปดูกันเลยครับผม let's go ตาย yes
I wanna say something.
เล่นโผก็แตกไปซะเพื่อน
Let's go. Yeah, I don't know where she came from,
ปาปาปา เตรียมตัวตายอีกรอบ
but goddamn, I wanna say something.
หนึ่งเลยเพื่อน bye bye โอเค มา
She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time.
จุ๊บ เฮ้อ
Yeah,
โดนละ
it should be a goddamn crime to look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the key. Or you could lock her up and give the key to me.
ปูปู ปูปูปู ปูปูปู
Take it down low, down low, drop it down to the ground floor, the ground floor.
ตายไป ซะ แกสู้ ฉันไม่ได้หรอกนะเพื่อน แต่ฉันขอไปหก
I just wanna go and explore, and explore.
พันเจ็ดแล้วกัน
Ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock star, a rock star.
ป๊อปป๊อป ป๊อป เต็มตัวตายเลย
Yeah, that shit is looking rock hard, yeah, rock hard.
ตายไป ซะเรียบร้อย
I would put her on the roster, the roster, cause she keeps on getting hotter and hotter.
สามทับสาม มารีนสอง คน ไม่รู้แหละเปิด ก่อนเลย
Ooh, baby, let's go.
ปะปะปะ
She doesn't take it slow.
นี่ไงไปแล้วหนึ่งคนทุกคน
She's putting on a show.
ทุ่ม
She's acting like a pro.
เอ้าไอ้กิว ผิด
Oh, baby, let's go.
ไหลจะแตกก็
She doesn't take it slow.
เอ้า อืมแต่กี้เสียว่า
She's putting on a show.
ฟรีเลย
She's acting like a pro.
ปาปะ นี่ไงลงไปคุยกับราก ผักชีซะเพื่อน
Baby, let's go.
โอ้โหเป็นไงล่ะ ถึงแม้เองไม่ใช่มะม่วงแต่เองก็ร่วงได้นะเพื่อน นั่นเจอคอมโบฉันตายแน่ ปึ๊บจุก ปะปะ ปุ๊บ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  ตาย yes เยอะนะเพื่อน
Oh, she looking straight from the city.
ปะปะปะ
Oh man, she looking so pretty.
เจ็บตัวตายซะบ๊าย บาย
Goddamn, I'd like to get busy.
เรียบร้อยเป็นไงล่ะมายุ่ง หน้าก็ตายไปซะ
Yeah, so baby girl, come with me.
เพื่อน
Yeah, we take it outside, oh.
อ้าวเปิดเปิด
Yeah,
คนมั่ว
wanna stay up all night, oh. Yeah, wanna get it all right, oh.
เปิดมั่วเปิดมั่วมานี่
Yeah, now she wanna yeah, she got a fine ass body with her head on straight.
เปิดมั่ว น่ะเรียบร้อยตาย
And she looks a little naughty, but that's a-okay.
อืม ทำไมเองตาย เร็วจังเพื่อน แล้วชุดเองก็ เท่มากเลยนะ
Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be.
ตายไปซะเรียบร้อยอู้
She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me hot and bothered.
ปะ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 
Everything she earned, didn't get it from her father.
ตาย เรียบร้อย
Man, you think I learned, but she turns me to a monster. Let's go.
เจ็บตัวตายเรียบร้อยอู้
She doesn't take it slow.
อืมอย่าคิดซ่าเพื่อน
She's putting on a show.
เพื่อน เล่นสายอะไรเนี่ย
She's acting like a pro.
โอ้สายปืนนี่หว่า อย่าละ
Oh, baby, let's go.
สายปืนแบบเจพืชอย่างนั้นเหรอ
She doesn't take it slow.
นายคิดอะไรอยู่หรือเปล่าเพื่อน
She's putting on a show.
ปาปา ปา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 
She's acting like a pro.
เรียบร้อย
Oh, baby, let's go.
ปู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 ตายซะเพื่อน ตาย yes ไอ้เงี้ยด้วยมาลีนเปิดไหม
Oh, baby, let's go.
จากทรงไม่ได้เปิดใช่ ใช้กิวผิดชีวิตเปลี่ยน เรียบร้อย ยังไม่ตายอีก เรียบร้อยไปซะ yes ปาปะปะ ตายไปซะเรียบร้อยอีกหกพันนั่นขอนะเพื่อน โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เตรียมตัวตายเลยเพื่อนบ๊ายบายเรียบร้อย อืมห้าพันนี่ขอแล้วกัน อ่า ไหน
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
ฟ้า ตายซะ
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
yes ฟ้าฟ้า โป๊ะ โป๊ะแตกเรียบร้อยโอ้หกพันเจ็ด
Working hella hard till they put me in the dirt.
ขอขอ
Gonna go far, man, listen to my words.
ไปแล้วกันนะเพื่อน
Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
เปล่าเปล่า เปล่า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  เรียบร้อยยังอีก
I'm nasty, ain't nobody able to catch me.
มีการ เปิดเคนเป็น
They gasping, they cannot compare, they can't match me, I'm at half speed.
เปิด เคนเป็น ยังไงล่ะ
I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly, uh.
เอาไปเผลอเข้าเขา ฉากเขาอีก โอ้ เรียบร้อย yes
Wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive.
<laughs> นายสู้ฉันไม่ได้หรอกนะเพื่อน เตรียมตัวแตกเลยซะเพื่อนเรียบร้อยโอ้โห
I fight to live, I fight to strive.
ฟ้านาย แปลกได้ฉันจูเก่งจริง
One day I'll have What I want.
อันแน่
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than
เป่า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  เป่าเป่าเป่า เป่าเป่า เรียบร้อยอู้หู ตายไปแล้วเพื่อน
anybody else. Test me, I'm ready. Looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
โอ้โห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 
Now I'm spreading and getting my name out now.
อือ หื อเปิดเคน
Yeah, they hearing me now.
เลือดเหลือจี๊ดหนึ่ง
All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing.
เรียบร้อย yes ฮ่า
Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred.
มอน
Cold-blooded, no budget, from nothing to something.
น้ำแข็งต้องควรระวัง
I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan.
ปะปะปะ เรียบร้อยใช่
I ain't gonna stop till I'm at the top, man.
ลงไปคุยกับร่าง มะม่วงซะเพื่อน
Every single drop got me feeling awesome.
นายจะเอาเหรอได้เลย
I'm about to pop, started from the bottom, yeah.
มาเลย
I wanna live, I'm cold inside.
ปะปะปะ บายบายเพื่อนเรียบร้อย
Give all I have just to feel alive.
ปะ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 
I fight to live, I fight to strive.
โอ้โหอ้าวไม่ ติด บายบาย
One day I'll have what I want in life.
เรียบร้อย อืม skill C มันช่างเกลียนเลยจริงเออตกใจหมด อืมปึ๊บเฮ้ยก็เพียงเท่านี้ผมนะสำหรับการล่าตัวใช้ผลแม็กมานะครับผมนะอ่าก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมก็นี่ไปครับบ๊ายบาย